สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่องน้องอายพระบ้านนะคะ วันนี้เราเจอกันเป็น EP ที่ 137 แล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะ วันนี้หนูมีพระมานำเสนอพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ เป็นพระเหรียญทั้งหมดจ้ะพี่จ๋าวันนี้มีมาประมาณ 40 กว่ารายการนะคะ รายการละ 300 บาทจ้ะพี่ ช่องทางการติดต่อนะคะ โทรได้ที่เบอร์ 062 710 1745 นะคะ แอดไลน์ได้ที่ yo010940yo นะคะ หรือพี่ๆท่านใดสะดวกแคปหน้าจอสแกน QR code ไลน์ได้เลยนะพี่นะ จัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะพี่ 300 บาททุกรายการเลยค่ะพี่ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มกันที่รายการที่ 1 กันเลยจ้ะ ขออนุญาตซูมนะคะ รายการที่ 1 ค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะ 300 บาททุกรายการนะคะ จัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ รายการที่ 1 หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะพี่ ผิดถูกประการใดขออภัยพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ รับชมไม่ชัดชมไม่ทันขอรูปภาพเพิ่มเติมแอด ID Line ได้เลยนะคะพี่ ต่อไปค่ะรายการที่ 2 ค่ะ พระพรหมวัดช่องแคค่ะพี่ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ ครั้งที่ 1 ปี 2507 นะคะ รายการที่ 2 หลวงพ่อพรหมค่ะพี่ ด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่ 2 ค่ะพี่ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค 300 บาทนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่ 3 ค่ะพี่ รายการที่ 3 นะคะ ไม่ทราบชื่อนะพี่นะพระพุทธวิริยากรนะคะพี่ พระพุทธวิริยากรนะคะ รายการที่ 3 ค่ะ ด้านหลังประมาณนี้เลยจ้ะพี่ รายการที่ 3 300 บาทจ้ะพี่จ๋า พร้อมจัดส่งฟรีให้เลยนะคะ มีเก็บเงินปลายทางให้เหมือนเดิมนะพี่นะ ต่อไปค่ะรายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 นะคะ เหรียญอาจารย์เนืองวัดจุฬามณีนะคะพี่ เหรียญอาจารย์เนืองวัดจุฬามณีรายการที่ 4 นะคะ ลาภผลพูนทวีนะพี่นะ ปี 2511 ค่ะ ด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะ เหรียญอาจารย์เนืองรายการที่ 4 300 บาทนะคะพี่ ต่อไปค่ะรายการที่ 5 รายการที่ 5 ค่ะพี่ เหรียญไม่ทราบชื่อนะคะ ทราบปี 2468 นะคะ พี่รายการที่ 5 นะคะ เหรียญไม่ทราบชื่อค่ะพี่ด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะ 300 บาทจ้ะพี่พร้อมจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะ รายการที่ 5จ้ะพี่ต่อไปค่ะ รายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6จ้ะพี่พระครูวิทูลนะคะ ปี 2470 ค่ะพี่ พระครูวิทูลรายการที่6นะคะพี่ด้านหลังประมาณนี้เลยเนื้อหาตามรูปเลยนะคะ300 บาทพร้อมจัดส่งฟรีค่ะพี่ รายการที่6พระครูวิทูลค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่7ค่ะพี่ เหรียญ25ศตวรรษค่ะ รายการที่7นะคะเหรียญ25ศตวรรษนะคะด้านหลังประมาณนี้เลยเนื้อหาตามรูปเลยนะคะ จัดส่งนะคะพี่300 บาททุกรายการนะคะ300 บาทพร้อมจัดส่งฟรีค่ะต่อไปค่ะรายการที่8ค่ะ รายการที่8นะคะเหรียญหลวงพ่อพริ้งค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อพริ้งนะคะปี2483ค่ะพี่ด้านหลังเนื้อหาตามรูปเลยนะคะรายการที่8ค่ะพี่ รายการที่8เหรียญหลวงพ่อพริ้ง300 บาทค่ะต่อไปค่ะรายการที่9ค่ะ รายการที่9นะคะเหรียญโอภาสีค่ะพี่ เหรียญโอภาสีรายการที่9นะคะด้านหลังเนื้อหาตามรูปเลยนะคะปี2497นะคะพี่ รายการที่9 300 บาทพร้อมจัดส่งฟรีนะคะ รายการที่9ค่ะพี่ต่อไปค่ะรายการที่10ค่ะ รายการที่10พระปิดตาค่ะพี่ เหรียญพระปิดตานะคะไม่แน่ใจว่าใช่หลวงพ่อแก้วไหมถ้าไม่ใช่ขออภัยด้วยนะคะพี่นะ รายการที่10ค่ะพี่300 บาทจ้ะพี่จ๋าพร้อมจะส่งฟรีนะคะ รายการที่10ค่ะพี่ ต่อไปค่ะรายการที่11ค่ะรับชมไม่ชัดชมไม่ทันขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะพี่นะต่อไปค่ะรายการที่11นะคะหลวงพ่อวงวัดบ้านค่ายค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อวงวัดบ้านค่ายนะคะ รายการที่11จ้ะพี่จ๋าพร้อมจะส่งฟรีนะคะ300 บาทนะคะวัดบ้านค่ายหลวงพ่อวงนะคะรายการที่11ค่ะต่อไปค่ะรายการที่12นะคะเจ้าสัวเหรียญหลวงพ่อเกษมค่ะพี่ เหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเกษมนะคะรายการที่12นะคะ300 บาทพร้อมจะส่งฟรีค่ะพี่ปี35นะคะ ปี35นะคะพี่เหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเกษมรายการที่12จ้ะพี่จ๋าต่อไปค่ะรายการที่13ค่ะ รายการที่13นะคะเหรียญหลวงพ่อทองสุขค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อทองสุขนะคะ วัดโพไซทองค่ะพี่รายการที่13ค่ะพี่300 บาทพร้อมจะส่งฟรีนะคะต่อไปค่ะรายการที่14ค่ะ เหรียญหลวงพ่อรำวัดกลางค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อรำวัดกลางนะคะผิดถูกประการใดขออภัยด้วยนะคะ รายการที่14ค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อรำวัดกลางนะคะ300 บาทพร้อมจะส่งฟรีนะคะพี่ ประมาณนี้เลยต่อไปค่ะรายการที่15ค่ะ รายการที่15นะคะเหรียญโภคทรัพย์นะคะ เหรียญโภคทรัพย์นะคะพี่รายการที่15นะคะหลวงปู่หมุนนะคะพี่ ปี2543นะคะ เหรียญหลวงปู่หมุนนะคะวัดป่าหนองลมนะคะรายการที่15จะ300 บาทพร้อมจะส่งฟรีนะคะพี่ ต่อไปค่ะรายการที่16ค่ะ เหรียญเจ้าสัวอีก1องค์ค่ะพี่ เหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเกษมอีก1องค์นะคะรายการที่16นะคะพี่ปี35นะคะ300 บาทพร้อมจะส่งฟรีค่ะพี่ รายการที่16นะคะ ต่อไปค่ะรายการที่17ค่ะพี่ เหรียญ หล่อนางกวักหรือเปล่าหนูก็ไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรนะพี่นะรายการที่17ค่ะพี่300 บาทพร้อมจะส่งฟรีนะคะพี่300 บาทพร้อมจะส่งฟรี ต่อไปค่ะรายการที่18ค่ะพี่ เหรียญอาจารย์เนืองค่ะพี่ เหรียญอาจารย์เนืองวัดจุฬามณีนะคะลาภผลพูนทวีนะพี่นะ จังหวัดสมุทรสงครามค่ะพี่วัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามนะคะรายการที่18ค่ะพี่300 บาทพร้อมจะส่งฟรีค่ะพี่ ต่อไปค่ะรายการที่19นะคะ เหรียญหล่อ ไม่ทราบว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรนะพี่นะ ไม่แน่ใจว่าเป็นของหลวงพ่อวัดบ้านแหลมหรือเปล่าไม่แน่ใจผิดถูกประการใดขออภัยด้วยนะคะรายการที่19นะพี่300 บาทพร้อมจะส่งฟรีค่ะพี่ ต่อไปค่ะรายการที่20ค่ะ เหรียญหลวงพ่อดำค่ะพระมุจลินทโมลีนะคะ พระมุจลินทโมลีหลวงพ่อดำนะคะพี่ ครบรอบ80 ปีปี2516นะคะพี่ วัดมุจลินทวาปีวิหารปัตตานีนะคะรายการที่20นะคะพี่300 บาทพร้อมจะส่งฟรีค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่21นะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อฉุยค่ะพี่ เหรียญหล่อหลวงพ่อฉุยนะคะรายการที่21นะคะพี่300 บาทพร้อมจะส่งฟรีค่ะพี่จ๋า รายการที่21เหรียญหล่อหลวงพ่อฉุยนะคะ ต่อไปค่ะรายการที่22ค่ะ ไม่ทราบชื่อนะคะว่า ชินราชหรือเปล่าหรือไม่ใช่นะพี่นะหนูไม่แน่ใจขออภัยด้วยนะคะ รายการที่22จ้ะพี่จ๋า300 บาทพร้อมจะส่งฟรีนะคะพี่ รายการที่22ค่ะ <coughs> ต่อไปค่ะรายการที่23ค่ะ รายการที่23นะคะเนื้อหาตามรูปเลยนะพี่นะถ่ายจากองค์จริงทุกองค์นะพี่นะ รายการที่23 300บาทพร้อมจะส่งฟรีค่ะพี่ ต่อไปค่ะรายการที่24ค่ะ หลวงพ่อหมุนค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อหมุนนะคะรายการที่24นะคะ วัดบ้านจานนะคะตำบลจานนะคะอำเภอกันทรารมนะพี่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ999ล้านนะพี่นะ เหรียญหลวงปู่หมุนรายการที่24 300บาทพร้อมจะส่งฟรีค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่25เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคอีก1องค์นะคะปี07นะคะพี่ด้านหลังประมาณนี้เลยถ่ายจากองค์จริงทุกองค์นะพี่นะรายการที่25 300บาทพร้อมจะส่งฟรีค่ะพี่ ต่อไปค่ะรายการที่26ค่ะพี่ เหรียญอาจารย์เนืองอ้าววันนี้ทำไมอาจารย์เนืองเยอะจังเลย <laughs> อาจารย์เนืองเยอะจังเลยวันนี้นะคะวัดจุฬามณีนะคะพี่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ลาภผลพูนทวีค่ะพี่ปี2511นะคะรายการที่26รายการที่26เหรียญอาจารย์เนืองวัดจุฬามณี300บาทพร้อมจะส่งฟรีค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่27นะคะ เหรียญหลวงพ่อทองสุขอินทโชโตค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อทองสุขอินทโชโตนะคะด้านหลังประมาณนี้เลย ด้านหลังประมาณนี้เลยเนื้อหาตามรูปถ่ายจากองค์จริงทุกองค์นะพี่นะ รายการที่27 300บาทพร้อมจะส่งฟรีค่ะ ต่อไปรายการที่28นะคะ เหรียญหล่อเจ้าสัวน่าจะดอกพิกุลนะพี่นะ เหรียญหล่อเจ้าสัวดอกพิกุลผิดถูกประการใดขออภัยด้วยจ้ะพี่จ๋า ด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะ300บาทพร้อมจะส่งฟรีค่ะพี่รายการที่27นะคะ ต่อไปค่ะไม่ใช่สิ รายการที่28ขออภัยด้วยค่ะต่อไปค่ะรายการที่29นะคะ รายการที่29เหรียญหล่อหลวงพ่อโสธรจ้ะพี่ปี2460นะ เหรียญหล่อหลวงพ่อโสธรปี2460นะคะเมืองฉะเชิงเทรานะพี่นะ รายการที่28 300บาทพร้อมจะส่งฟรีค่ะพี่ รายการที่29นะคะต่อไปค่ะรายการที่30จ้ะพี่ รายการที่30นะคะเหรียญหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะจังหวัดนครสวรรค์จ้ะพี่ เหรียญหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะคะปี2442นะพี่นะ42หรือ4อะไรสักอย่างเนี่ยพี่นะ ดูไม่ออกนะคะขออภัยด้วยรายการที่30 300 บาทพร้อมจะส่งฟรีค่ะพี่ต่อไปรายการที่31ค่ะพี่ เหรียญหล่อไม่ทราบที่นะพี่นะ เหรียญหล่อไม่ทราบที่รายการที่31จ้ะพี่จ๋า ผิดถูกประการใดขออภัยพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะรับชมไม่ชัดชมไม่ทันขอรูปภาพเพิ่มเติม add ID LINE ได้เลยนะพี่นะหรือโทรมาที่เบอร์ได้เลยนะพี่นะต่อไปค่ะรายการที่32ค่ะยังอยู่ที่เหรียญหล่อไม่ทราบที่นะคะ เหรียญหล่อไม่ทราบที่นะคะราคา300 บาทพร้อมจะส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะพี่นะรายการที่32ไม่ทราบชื่อไม่ทราบที่นะคะพี่ขออภัยด้วยนะคะต่อไปค่ะรายการที่33จ้ะพี่ รายการที่33นะคะเหรียญหลวงพ่อเงินจ้ะพี่จ๋า เหรียญหลวงพ่อเงินรายการที่33นะคะด้านหลังประมาณนี้เลยรุ่นสุดท้ายนะพี่นะรุ่นสุดท้ายปี18จ้ะพี่ รายการที่33หลวงพ่อเงิน300 บาทพร้อมจะส่งฟรีจ้ะพี่จ๋าต่อไปค่ะรายการที่34ค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่ทิมค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะปี18นะพี่นะวัดละหารไร่จังหวัดระยองจ้ะพี่หลวงปู่ทิมนะคะเหรียญเสมาครบ8รอบจ้ะพี่จ๋ารายการที่34นะพี่นะ300 บาทพร้อมจะส่งฟรีจ้ะพี่ต่อไปรายการที่35นะคะ รายการที่35เหรียญหลวงพ่อสุดจ้ะพี่ เหรียญหลวงพ่อสุดอายุ69ปีปี14นะพี่นะด้านหลังประมาณนี้เลยลาภผลพูนทวีวัดกาหลงนะคะหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะพี่นะรายการที่35 300 บาทพร้อมจะส่งฟรีจ้ะพี่จ๋า ต่อไปรายการที่36นะคะเหรียญหลวงปู่โต๊ะล้อแม็กค่ะพี่ เหรียญหลวงปู่โต๊ะล้อแม็กนะคะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะเหรียญหลวงปู่โต๊ะรุ่นล้อแม็กนะพี่นะ300 บาทพร้อมจะส่งฟรีค่ะพี่ต่อไปรายการที่37ค่ะ รายการที่37เหรียญหลวงพ่อโตนะคะ เหรียญหลวงพ่อโตจังหวัดอยุธยาค่ะพี่วัดพนัญเชิงกรุงเก่านะพี่นะปี17ค่ะพี่วัดเขาใหญ่โตนะพี่นะเคยไปมาหนึ่งรอบอยากกลับไปอีกนะพี่นะจังหวัดอยุธยารายการที่37 300 บาทพร้อมจะส่งฟรีค่ะพี่ต่อไปค่ะรายการที่38นะคะเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามรายการที่38นะคะด้านหลังเป็นหนุมานจ้ะพี่จ๋าปี21นะคะปี21นะคะถ่ายจากองค์จริงทุกองค์นะพี่นะ300 บาทพร้อมจะส่งฟรีนะคะรายการที่38จ้ะพี่ต่อไปค่ะรายการที่39นะคะเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะคะเจริญพรร่างจ้ะพี่ เหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธเจริญพรล่างนะคะพี่ ที่ระลึกฉลองหอสมุดวัดแจ้งนอกนะคะพี่นะปี36จ้ะพี่จ๋า ถ่ายจากองค์จริงทุกองค์นะพี่นะ300 บาทพร้อมจะส่งฟรีรายการที่39ค่ะต่อไปรายการที่40จ้ะพี่ รายการที่40นะคะ หลวงพ่อน้อยหน้าเสือค่ะพี่ผิดถูกประการใดขออภัยด้วยนะคะเหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยหน้าเสือนะคะด้านหลังประมาณนี้เลยนะพี่นะ รายการที่40 300 บาทพร้อมจะส่งฟรีค่ะพี่ ต่อไปรายการที่41จ้ะพี่ รายการที่41นะคะเหรียญ สมเด็จพระ อะไรอะจุลจอมไม่ใช่ ใช่ไหมจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รายการที่41ค่ะพี่ ลาภผลภูลทวีนะคะอธิษฐานจิตโดย ครูบาเจ้าเกษมนะคะเขมโกนะพี่นะรายการที่41 300 บาทพร้อมจะส่งฟรีค่ะพี่ต่อไปค่ะรายการที่42นะคะหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคอีกหนึ่งองค์ค่ะพี่ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคอีกหนึ่งองค์นะคะเหรียญมหาลาภจ้ะพี่ปี16นะคะรายการที่42นะคะถ่ายจากองค์จริงทุกองค์นะพี่นะ300 บาทพร้อมจะส่งฟรีค่ะพี่ ต่อไปค่ะรายการที่43ค่ะพี่ รายการที่43นะคะ พระครูแขกนะคะวัดบางปลานะพี่นะ พระครูแขกวัดบางปลานะคะปี2005นะพี่นะรายการที่43จ้ะพี่จ๋า300 บาทจัดส่งฟรีนะคะ300 บาทพร้อมจะส่งฟรีนะคะรายการที่43นะพี่นะต่อไปค่ะรายการที่44พระครูแก้วอุปชาค่ะพี่พระครูแก้วรายการที่44นะคะอายุ78ปีนะคะ พรรษา57พรรษาจ้ะพี่จ๋า ด้านหลังประมาณนี้เลยนะคะ ด้านหลังประมาณนี้เลย รายการที่44 300 บาทพร้อมจะส่งฟรีค่ะพี่ต่อไปค่ะรายการที่45รายการสุดท้ายนะคะเหรียญเจ้าสัว ไม่ใช่สิ เขาเรียกว่าอะไรนะอาแปะ <laughs> ขออภัยค่ะ เหรียญอาแปะลงสีนะคะ พี่รายการที่ 45 นะคะ ท่านอาจารย์โง่กิมโคยนะคะ พี่ฉลองอายุ 79 ปีนะคะ พี่ปี 19 นะคะ จังหวัดปทุมธานีนะพี่ค้าขายร่ำรวยนี่เลยพี่อาแปะลงสีนะคะ ท่านใดค้าขายนะพี่นะ อย่าลืมนำไปบูชานะพี่นะ อ่ะวันนี้มีมาทั้งหมด 45 รายการนะพี่รายการละ 300 บาท พร้อมจะส่งฟรีค่ะพี่ช่องทางการติดต่อนะคะ โทรได้ที่เบอร์ 0627101745 นะคะ แอดไลน์ได้ที่ yo010940yo นะคะ หรือพี่ๆท่านใดสะดวกแคปหน้าจอสแกน QR code ไลน์ได้เลยนะพี่นะ300 บาททุกรายการนะคะ EP ที่ 137 นะคะ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มแต่อย่างใดนะพี่นะ ขอขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ ที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้าจ้ะพี่จ๋าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า